สำหรับ hand ที่น่าสนใจในวันนี้จะเป็น No Limit Hold'em แบบ Cash Game ปี 2019 นะครับ ซึ่งพอเริ่มมาเนี่ยไลนัสที่ถือ 8-8 suit ตัดสินใจ raise ไปที่ 16,000 ยูโร และแฮกตันที่ถือ King Jack offsuit call ตามมาครับ ส่วน flop นั้นเปิดออกมาเป็น 3 6 2 มีข้าวหลามตัด 2 ใบ ซึ่งตรง flop เนี่ยแฮกตันได้เล่นก่อนนะครับ และแฮกตันเลือกที่จะเช็คไปก่อน เพราะว่าไพ่ของเขาเนี่ยยังไม่ติดอะไรเลยครับ แต่ทางฝั่งของไลนัสนั้นถือ 8-8 suit ครับ ซึ่งไลนัสที่ถือ nut flush draw อย่างนี้ยังไงก็ต้อง bet เพิ่มครับ ซึ่งจังหวะนี้เขาก็เลือกที่จะ bet เพิ่มเข้าไปอีก 22,000 ยูโรครับ action จึงวนกลับมาอยู่ที่แฮกตันนะครับ และแฮกตันก็ตัดสินใจ call ตามไปครับผม ทีนี้เรามาดูไพ่ตรง turn กันครับว่า turn เปิดออกมาเป็นอะไรอ่ะ turn ครับ เปิดออกมาเป็นแจ็คดอกจิกครับผม ซึ่งแจ็คใบนี้ก็ทำให้ไพ่ของแฮกตันเนี่ยติด top pair ไปแล้วนะครับ แต่ตัวของแฮกตันเองก็เลือกที่จะเช็คไปก่อนครับ ทางฝั่งของไลนัสเองก็นั่งคิดอยู่ครู่หนึ่งครับ และสุดท้ายก็ตัดสินใจเช็คเช่นเดียวกันครับผม ทีนี้เรามารอดูไพ่ตรงริเวอร์กันครับว่าจะเปิดมาเป็นอะไร เปิดมาเป็น โอ้โห แจ็คข้าวหลามตัด ก็ต้องบอกว่าแจ็คใบนี้เนี่ยทำให้แฮกตันติด set jack ครับ แต่ในทางกลับกันก็ต้องบอกว่าแจ็คใบเดียวกันนี้ทำให้ไลนัสเนี่ยติด nut flush ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และจังหวะนี้แฮกตันตัดสินใจ bet เข้าไปเพิ่มอีก 70,000 ยูโรครับผม ซึ่งเป็นการ bet ที่ค่อนข้างใหญ่เกือบจะเท่ามูลค่าของ pot เลยครับ แต่ทางฝั่งของไลนัสที่มี nut flush อยู่ในมือ ตัดสินใจ raise เพิ่มเข้าไปอีก 260,000 ยูโร และในท้ายที่สุดแฮกตันก็ตัดสินใจ call ขอดูไพ่ของไลนัสครับ จึงกลายเป็นไลนัสที่เอาชนะใน hand นี้ไปได้นะครับ กิน pot มูลค่ามากกว่า 600,000 ยูโรไปได้อย่างสวยงาม